สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกาย เน้นเป็นหลังแล้วก็ตัวหน้าอกของเราค่ะ แต่ว่าก็ยังได้ฝึก upper body นะคะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าท่าบริหารแล้วก็ตัวการออกกำลังกายในวันนี้ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนั่งทำงานได้ดีขึ้น ป้องกันอาการบาดเจ็บของหลัง แล้วก็ทำให้เพื่อนๆมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วยค่ะ แถมยังใช้ดัมเบลนะคะแค่เท่านั้นเองไม่จำเป็นจะต้องมีเก้าอี้หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะเลยค่ะ วันนี้เนี่ยจะใช้ดัมเบลทั้งหมด 3 คู่ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ดัมเบลที่ตัวเองมีได้นะคะสำหรับตัวดัมเบลนะคะจะก็ใช้ตั้งแต่ 5 ปอนด์ 10 ปอนด์ 15 ปอนด์เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นท่าที่เป็นหลังนะคะจะก็จะเน้นใช้น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าหลังนะคะก็จะเป็นตัวกล้ามเนื้อของเราที่มีขนาดใหญ่นะคะเราก็สามารถที่จะใช้น้ำหนักที่ท้าทายได้นะคะ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยได้พัฒนาแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรา warm up ไปกับแจก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใคร warm up เรียบร้อยแล้วสามารถ skip ไปเริ่มที่ท่าแรกได้นะคะการ warm up ก็จะช่วยให้เรานะคะไม่บาดเจ็บเป็นการ warm up กล้ามเนื้อนะคะแล้วก็เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ให้หัวใจเนี่ยนำเลือดไปสู่ฉีดกล้ามเนื้อที่เราต้องการจะฝึกค่ะ อย่างวันนี้ก็จะได้ทั้งแขน กล้ามเนื้อส่วนคอ ไหล่ หลัง แกนกลางลำตัว หน้าท้องนะคะ หัวไหล่ แล้วก็ต้นแขนหลังแขนเนี่ยได้หมดเลยค่ะ วันนี้เนี่ยจะก็จะจำลองนะคะการออกกำลังกายเสมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ออกที่ยิมค่ะ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เครื่องออกกำลังกายที่ยิมนะคะ มีแค่ดัมเบลฝึกไปกับแจได้เลยนะ เดี๋ยวเรา warm up ไปด้วยกันก่อนนะคะทำท่าจำลองเป็น row นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมนะคะยืดแขนสะบัดมือนะคะสะบัดแขนก้าวเท้าอยู่กับที่ หรือว่าใครอยากจะย่ำเท้าหรือว่าทำ jumping jack ก็ได้นะคะเพื่อเป็นการที่จะให้เลือดเนี่ย flow ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ แล้วก็สำหรับท่าแรกนะคะเพื่อนๆ วันนี้จาก็จะเริ่มที่ตัว reverse grip dumbbell row นะคะก็เป็นท่าที่เป็น compound movement ที่จะชอบมากท่าหนึ่งนะคะอย่างที่บอกวันนี้เนี่ย เนื่องจากเราฝึกกล้ามเนื้อ upper body นะคะเน้นอกแล้วก็หลังนะคะไหล่ ดังนั้นเนี่ยท่าของแจนะคะก็จะมีท่าที่ซ้ำด้วยนะคะแต่ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกตามไปพร้อมๆกับแจแบบไม่เบื่อแน่นอนค่ะ อย่างท่าแรกนะคะให้เรานะคะ ใช้ดัมเบลนะคะลักษณะที่เป็นการจับแบบหงายมือนะคะเพื่อนๆ พอเพื่อนๆจับแบบหงายมือแล้วเนี่ยให้เรานะคะดึงดัมเบลเข้ามาหาที่หน้าท้องค่ะ ค่อยๆผ่อนลงนะคะทำให้กล้ามเนื้อปีกเนี่ยได้ออกแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแผ่นหลังของเรานะคะก็จะได้ activate ไปด้วยค่ะ เราจะค่อยๆนะคะผ่อนลมหายใจออกนะคะผ่อนลมหายใจเข้าทำตรงนี้ไปกับแจนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเราจะพักสั้นๆค่ะ แล้วเราก็จะไปต่อท่าถัดไปกัน พักประมาณ 15 วินาที หลังจากนั้นนะคะจะไปต่อที่ตัว one arm dumbbell row นะคะสำหรับท่า one arm dumbbell row เนี่ยก็จะใช้ดัมเบลแค่หนึ่งข้างค่ะ ก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังส่วนบน แล้วก็ได้หน้าท้อง biceps หลังล่างแล้วก็ไหล่ด้วย เราจะยืนเหมือนกับว่าเอาน้ำหนักนะคะมาไว้ที่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็เราจะใช้ดัมเบลแค่หนึ่งข้างนะ ดันนะคะลากศอกไปทางข้างหลังค่ะเพื่อนๆ เราจะผลักสะโพกไปทางข้างหลัง แล้วก็ให้แผ่นหลังเราเป็นแนวตรงกับคอเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูด้านข้างนะคะ จะโน้มตัวมาทางข้างหน้าทำมุมประมาณ 45 องศาเนาะ แล้วก็เวลาจับดัมเบลเนี่ยก็จะจับแบบปล่อยแขนลงมาสุดค่ะ สวิชค่ะเพื่อนๆมาทำที่แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้าตอนปล่อยลมหายใจออกตอนดึงขึ้นนะคะ อันนี้มาให้ดูทางด้านหน้านะ balance ดีๆนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครฝึกที่บ้านนะคะ อยากจะเอามือเนี่ยจับกับตัวเก้าอี้นะคะ หรือว่าขอบโต๊ะขอบเตียงก็ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะพักตรงนี้ 15 วินาทีค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปทำเป็น reverse grip นะคะ ขอโทษค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเล่นเป็นท่า dumbbell fly นะคะ แต่จะเป็นการ bend over มาทางด้านหน้าค่ะเพื่อนๆ สำหรับท่านี้นะคะ จะเป็นการกางอกแล้วก็ไหล่นะคะ ออกไปทางด้านข้าง เป็นการกางดัมเบลออกไปทางด้านข้างนะคะ หลังของเราจะเป็นแนวตรงนะคะ งอเข่าได้เล็กน้อย พยายามกดหลังลงนะคะ อย่ายักคอหรือว่ายักไหล่ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะได้ตรงหนอกคอมากกว่า ซึ่งเราไม่ต้องการที่จะไปฝึกตรงนั้นนะคะ ให้ข้อศอกของเราเนี่ยสูงกว่ามือนะ แล้วก็ดันข้อศอกไปทางข้างหลังค่ะ พยายามทำช้าๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำหนักที่เยอะนะคะเพื่อนๆในท่านี้ ถัดไปค่ะใช้ดัมเบลที่มีขนาดหนักได้นะคะ เพราะว่าจะพาเล่นดัมเบล bent over row ค่ะ ก็จะจับดัมเบลทั้งสองข้างเลยนะคะ เราจะดันสะโพกไปทางข้างหลังเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาที่เราดันลากดัมเบลไปทางข้างหลังเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราดึงนะคะ ลากออกไปจนสุดแขนเลยนะคะ บีบต้นแขนให้อยู่แนบกับลำตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ พยายามบีบข้อศอกไว้นะคะ บีบหลังมากๆเลยนะคะ จะได้ฝึกกล้ามเนื้อที่สะบักด้วยนะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยจะเล่นนะคะทั้งหมดประมาณ 25 นาทีนะคะ ก็จะได้เป็น upper body หลักๆกล้ามเนื้อเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราพาเล่นนะคะ มีการ repeat ท่าเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็น repeat ในท่า reverse grip dumbbell row ค่ะเพื่อนๆ เกิดว่าใครมองหาการออกกำลังกายแบบฝึกได้นะคะที่บ้านเลยแบบใช้อุปกรณ์น้อยนะคะเพื่อนๆ save คลิปนี้ของแจเก็บไว้ได้เลยนะคะ และแจก็ยังมีคลิปที่ทำให้เพื่อนๆตลอดเลยนะคะ ในช่อง YouTube นี้เพื่อนๆสามารถกดดูนะคะอัลบั้มที่แจสร้างเอาไว้ให้ได้นะคะ จะมีตั้งแต่ฝึกแบบ body weight นะคะสำหรับมือใหม่ไม่ใช้อุปกรณ์ แล้วก็ฝึกนะคะเป็นแบบเฉพาะส่วนนะคะ จะเป็น lower body ก็มีนะคะ ก้นหลังนะคะ ก็มีขาหน้าท้องนะคะ หรือว่าจะเป็น upper body นะคะ ก็จะมีตั้งแต่หัวไหล่แขน อกหลังค่ะ ก็สามารถที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้โทนนิ่งกระชับแบบฉบับอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินเข้ายิมได้นะคะ ก็สามารถที่จะฝึกตามคลิปของแจได้เช่นกันค่ะ เราจะ repeat รอบ 2 ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยออกกำลังกายในเซตนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะต่อเป็นคาร์ดิโอนะคะ อีกสัก 30 นาที เพื่อที่จะทำให้แคลอรี่เนี่ยได้ burn มากยิ่งขึ้นก็สามารถทำได้เช่นกันนะ ไปค่ะ พักตรงนี้สั้นๆนะคะ แล้วเราก็สลับมานะคะ เป็นท่าเดิมนะคะ แต่ว่าใช้แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ จะได้ให้balance กันทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆ มาค่ะ ขอตรงนี้อีก 20 วิค่ะ
I need you to know I will carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home. I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know I will carry you home. Carry you home. I will carry you home.
I will carry you home.
I will carry you home. When you got nowhere to go, I need you to know
I will carry you home, carry you home.
ถัดมานะคะเพื่อนๆในท่า reverse fly นะคะ ให้เพื่อนๆสลับมาใช้ดัมเบลที่มีขนาดเบานะคะ แล้วก็ท่านี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะไม่ยกนะคะ หรือว่าเราจะไม่ยักคอช่วย เพราะว่าเราอยากที่จะให้โดนที่กล้ามเนื้อหลังของเรานะคะ เราไม่อยากที่จะโดนหนอกคอนะ ก็ให้เราผ่อนลงแล้วก็ผ่อนดัมเบลนะคะ ผ่อนขึ้นลงนะคะช้าๆ พยายามที่จะ บีบนะคะกางหลังให้มากๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เรากางตัว ดัมเบลออกไปทางด้านข้างเนี่ยให้เรางอเข่าได้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็พยายามเกร็งหน้าท้องเอาไว้ด้วย ผ่านไปนะคะเกือบครึ่งทางแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นท่าดัมเบลนะคะ เป็นการดันดัมเบล row นะคะ ก็เราจะ plank ลงมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ลากนะคะตัวดัมเบล ผ่านศอกของเราไปนะคะ ทีละข้างแบบนี้เลยค่ะ ท่านี้เนี่ยเพื่อนๆต้อง balance ดีๆนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ท่านี้จะได้แกนกลางลำตัวแข็งแรงด้วย แล้วก็ยังได้ตัวหัวไหล่นะคะ เพราะว่าเวลาเรากดตัวลงมาเป็น plank นะคะ เราอยากจะทำตัวของเราให้ตรงเป็นไม้กระดานนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ stabilize นะคะ บิดออกไปทางด้านซ้ายขวาเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ ก็พยายามออกแรงนะคะ จากแขนนะคะ ลากศอกไปทางข้างหลังค่ะ ท่านี้จะ challenge นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ไหวเนี่ย สามารถที่จะทำเป็นแบบ body weight ก่อนได้นะคะ ถัดไปค่ะเพื่อนๆ แจก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเล่นเป็นท่า swimmer นะคะสำหรับท่า swimmer เนี่ยก็จะเป็นการ toning กระชับกล้ามเนื้อหลังเลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะตีขาอยู่กับที่นะคะ พยายามยกนะคะลำตัวขึ้นมาถ้าเกิดว่าไหวนะคะ แล้วก็ตีไวๆเนี่ยก็จะได้ burn แคลอรี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านี้เนี่ยพยายามให้เพื่อนๆเนี่ยมอง ไปทางด้านหน้านะคะ ไม่ยกคอแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเกร็งที่ลำคอนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าหลังของเรายังไม่แข็งแรงจะแนะนำให้ทำช้าๆก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะสลับมาเป็นท่าตัวนอนหงายลงไปเลยค่ะเพื่อนๆท่านี้เนี่ยจะเป็นการได้แลตนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีมานั่งนะคะท่านี้เนี่ยถ้าเรานอนทำกับมานั่งเนี่ยจะทำให้ range of motion นะคะ หรือว่าการผลักดัมเบลนะคะ ข้ามศีรษะไปเนี่ยเกิดระยะทางที่มากขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้น้ำหนักจากตรงแลตนะคะ ได้ฝึกแลตมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะผลักดัมเบลนะคะโน้มไปนะคะ ผ่านศีรษะของเราไปค่ะ ตอนดันดัมเบลขึ้นมานะคะ บีบหลังนะคะ บีบข้อศอกเอาไว้นะคะ หายใจออก ฮูแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกค่ะ ตอนดันออกไปหายใจเข้า ตอนดันเข้ามาหายใจออกค่ะ นิดเดียวค่ะเพื่อนๆ โอเค เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เราจะสลับมานะคะ มายืนนะคะ แล้วก็ repeat ท่านะคะ dumbbell reverse fly แล้วต่อด้วย row นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเป็น swimmer ค่ะ เรา repeat เซต2ไปกับแจตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ อีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะได้พักแล้ว
Let's go.
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Feel with the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling Love with me. Made a love potion for you. Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Made a love potion for you. Hey, yeah. Yeah. Made a love potion for you. Feel the ocean, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. Feel the ocean, follow the signs.
เซตสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังไม่ท้าทายนะคะ จะแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักเลยค่ะ มาค่ะ เราจะทำเป็นนะคะ kneeling นะคะ แล้วก็เป็น one arm dumbbell row ค่ะ ท่านี้เนี่ยจะเป็นการเน้นกล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วก็ได้ที่ตัวไหล่แล้วก็แขนด้วยค่ะ ท่านี้เนี่ยบอกเลยว่าเรายังได้ฝึกกล้ามเนื้อหลังส่วนบน แล้วก็ยังได้หน้าท้องด้วยนะ พยายามนะคะทำให้เราเอียงตัวมาด้านหน้าหลังของเราเป็นแนวตรงจับดัมเบลแบบว่าลากนะคะดัมเบลออกไปทางด้านหลังนะคะ ลากไปนะคะ ให้รู้สึกว่าสุดศอกเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จับนะคะ ยืดนะคะ ตอนที่ดันลงไปเนี่ยค่ะ ยืดแขนให้สุด ตอนดึงขึ้นมาให้รู้สึกว่าใช้ต้นแขนดึง แล้วก็ดึงตอนดึงขึ้นมาบีบต้นแขนให้อยู่แนบลำตัวให้ได้มากที่สุด เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาด้วยนะคะ บีบหลังมากๆเลย สลับมาใช้ดัมเบลอีกข้างหนึ่งนะคะ มาค่ะ จะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ใครอยากมีแขนที่สวยนะคะ หัวไหล่ที่กระชับนะคะ แล้วก็ยังได้หน้าอกของเราที่สวยงามนะคะสำหรับเซตนี้วันนี้เนี่ยจัดตามใจในเซตนี้เลยค่ะทำท่านะคะละประมาณ 40 วินาทีค่ะ ได้เน้นที่หลังล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็น majority ที่เรียกได้ว่าเป็นกล้ามเนื้อที่มีขนาดมีกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็แข็งแรงมากที่สุดในร่างกายเลยก็ว่าได้นะคะ สามารถที่จะปั้นให้สุกขึ้นมาสวยงาม แล้วก็แข็งแรงได้ค่ะ ผู้หญิงของเราเวลานั่งทำงานมากๆนะคะ หรือว่าเวลามีประจำเดือนก็มักจะเกิดอาการปวดหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย มีอาการที่ปวดหลังน้อยลง บุคลิกภาพดีขึ้น นั่งทำงานออฟฟิศได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกหลังนะคะ ในครบทุกมิติและก็ทุกๆส่วนของหลัง เพราะว่าหลังเนี่ยเราก็จะมีอยู่ ในหลายกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนบน ปีกส่วนล่างนะคะ หลังส่วนกลาง แล้วก็กล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยก็จะใช้ท่าบริหารที่แตกต่างกันด้วย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยฝึกเองอยู่ที่บ้าน แล้วอยากได้คนนะคะ ช่วยไกด์ในการออกกำลังกายแบบรายบุคคลนะคะ มีตารางการออกกำลังกายให้จัดให้ตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ตัวเองมี สามารถที่จะทักไลน์มาค่ะ มาหาแจได้เลยนะคะ แจจะมีตัวการ train นะคะ แบบตัวต่อตัวนะคะ ที่สามารถแชทคุยกับแจได้ตลอดนะคะ ก็จะมีตารางออกกำลังกายที่ออกแบบให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆทัก LINE OA นะคะ Fitfoodfriendly มีแอดข้างหน้า มาสอบถามพูดคุยกับแจก่อนได้เลยค่ะ แจยินดีให้คำปรึกษานะคะ เพราะว่าแจเนี่ยก็คือจบเทรนเนอร์นะคะ จากสถาบัน American Council of Exercise นะคะ หรือว่า ACE แจก็จะมีใบรับรองนะคะ ในการเป็นผู้ฝึกสอนเทรนเนอร์ตามหลักมาตรฐานสากลนะคะ จากประเทศอเมริกา แล้วก็สามารถที่จะออกแบบในเรื่องของตารางการทานอาหารในแบบหลักของโภชนาการให้เพื่อนๆได้เหมือนกัน เพราะว่าแจก็จบอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Certification จาก Precision Nutrition นะคะ ประเทศแคนาดา ก็จะได้ Certified Nutrition นะคะสำหรับ Level 1 ในการที่จะได้ช่วยเพื่อนๆนะคะในการควบคุมอาหารที่ทานดูปริมาณแคลอรี่ต่อวันนะคะ เป็นแนวทางคร่าวๆ ให้กับคนที่อยากออกกำลังกายไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทานของชอบไปด้วยแบบไม่เครียดนะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบ balance แล้วก็ได้หุ่นที่ดีนะคะ มีซิกแพคแบบในฝันค่ะ ก็ทักมาคุยกับแจก่อนได้เลย นะคะ เพื่อนๆเราเหลืออีกประมาณ 3 ท่าเท่านั้นเองค่ะ ก็จะไป cool down กันแล้วสำหรับท่านี้นะคะ เพื่อนๆ upright row ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลากดัมเบลขึ้นมาจนถึงศอกเลยค่ะ ลากดัมเบลดันขึ้นมานะคะ ท่านี้เนี่ยแจก็ชอบมากอีกท่าหนึ่งเลยนะคะ จะได้เป็นกล้ามเนื้อหลังนะคะ แล้วยังได้กล้ามเนื้อไหล่ด้วยค่ะ ตอนดึงขึ้นมานะคะ เพื่อนๆหายใจออก ค่อยๆปล่อยลงมาหายใจเข้าค่ะ ใช้ดัมเบลที่มีขนาดหนักปานกลางได้นะคะ ท้าทายตัวเองหน่อยค่ะเพื่อนๆ จะหมดแล้วค่ะ เหลืออีกแค่ 2 ท่าเท่านั้นเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปทำเป็นตัวซูเปอร์แมนแล้วเราก็โฮค้างไว้นะคะ เพื่อนๆคะยกแขนกับขาให้ลอยจากพื้นนะคะ ส่วนที่แตะที่พื้นของเรานะคะ จะมีแค่หน้าขานิดเดียวค่ะ หน้าท้องของเรานะคะ อกของเราถ้าลอยขึ้นมาจากพื้นได้จะดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตามองไปข้างหน้านะคะ จะขอตรงนี้กับแจอีกแค่ 10 วิค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ใครอยากมีกล้ามเนื้อนะคะ หลังที่สวยไม่ห้อยไม่ปริ้นนะคะ ฝึกท่านี้ไปกับแจนิดเดียว โอเค วางได้ค่ะ เหลือ 2 ท่าสุดท้ายเท่านั้นนะคะสำหรับเซตนี้ 25 นาที เพื่อนๆก็ได้การออกกำลังกายแบบ upper body เน้นหลังแขนนะคะ มีอกด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกระชับจากที่บ้านได้เช่นกันค่ะ อันนี้นะคะเราจะวาดแขนของเราไปแตะกันค่ะ เอาฝ่ามือของเรานะคะ มาแตะที่ด้านหลังเลยค่ะเพื่อนๆ วาดออกมาเป็นวงกลมนะคะ มาข้างหน้าค่ะ พยายามนะคะ ตอนวาดออกไปข้างหลังเนี่ยยกตัวขึ้นมานะคะ หายใจออกแล้วก็ดันนะคะ หน้าอกยกตัวขึ้นมาสูงๆเลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าปวดหลังจังเลยนะคะ ปวดไหล่ปวดคอจังเลย ทำช้าๆแล้วก็ยกเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เคยฝึกท่านี้มาก่อน ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะ ก็ดูตามเลเวลที่ตัวเองไหวด้วยนะ มาค่ะเพื่อนๆสำหรับท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นการ back squeeze นะคะ เราก็จะเอานะคะแขนของเรานะคะ บีบลงมาค่ะ ดันลงมาบีบหลังของเราบีบสะบักมากๆเลยค่ะ ท่านี้เนี่ยจำลอง lat pull down เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ไปยิมนะคะ ไม่ได้มียิม แล้วก็มีอุปกรณ์แค่ body weight นะคะ ฝึกท่านี้ก็เป็นการจำลองได้ lat เหมือนกันค่ะ บีบสะบักนะคะ บีบไปทางข้างหลังเยอะๆค่ะ ตอนดันตัวขึ้นมาหายใจออกค่ะ จะขอตรงนี้กับแจอีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ 20 วิเท่านั้น ใกล้จะจบแล้วค่ะ เกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ แจจะฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แจด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะติดตามช่องของแจนะคะ ก็กดติดตาม Fitfoodfriendly เอาไว้นะคะ ในทุกๆช่องทางได้เลยค่ะ จะมี Instagram ที่จะอัปโหลดนะคะ การออกกำลังกายนะคะ เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็มีอาหารที่ทานนะคะ รายวัน เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามแจไว้ได้นะคะ หรือเป็นเพื่อนกับแจใน TikTok ก็ได้นะคะ ก็จะมีคลิปสั้นๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในอนาคตแจก็จะมีทำไลฟ์นะคะทำ Q&A พูดคุยกับเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะมีคำถามที่จะส่งมาหาแจนะคะ แนะนำติดต่อแจใน IG นะคะแจจะ active มากกว่าค่ะ แล้วก็วันนี้จะไปแล้วเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขภาพดีกันทุกคนค่ะ บ๊ายบาย